เอาละครับอยู่ด้วยกันต่อนะครับในช่วงนี้ช่วงที่ สอง ใน Channel V Thailand I AM SIAM ของเรานะฮะและแน่นอนครับวันนี้แขกรับเชิญของเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม Pre-Teen Girl Gang เลยนะครับที่พกพาความสามารถนะฮะด้านการร้องด้านการเต้นอย่างเกินตัวเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะฮะพวกเธอมาทำความรู้จักกับพวกเราและที่สำคัญนะครับผมนำเพลงแม่มดนี่แหละนะฮะที่หลายๆคนได้รู้จักกันเป็นอย่างดี แต่วันนี้พวกเธอนำกลับมาทำใหม่นะฮะมาแนะนำให้พวกเราได้รู้จักกันด้วย ขอต้อนรับนะครับน้องๆ Queenie Nineties ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
ครับผมอ้าวน่ารักสดใสกันแบบนี้เดี๋ยวแนะนำให้พวกเราทุกคนได้รู้จักกันนิดนึงว่าแต่ละคนชื่ออะไรยังไงกันบ้างค่ะเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอิญเอิญค่ะ อายุ สิบสี่ ปีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ รัชเชลค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ
คร
สัวัสดีค่ะ
บ
ชาลีค่ะอายุสิบสองปีค่ะ
อือหือ
สวัสดีค่ะ จัสมินค่ะ อายุ สิบห้า ปีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เฟรมค่ะ อายุ สิบห้า ค่ะ
นี่ทุกๆคนก็เพิ่งเรียนจบปริญญาตรีกันนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับงานรับปริญญาที่ผ่านมาครับ
โหสนุกมากค่ะ
ตาม รับมุกด้วยอ่ะ ยังเรียนกันอยู่เลยแน่นอน ใช่ไหมครับ มัธยมเนาะโอ้โหนานมากสำหรับพี่
ค่ะ
นะครับ ทั้งห้าคนเลยนะครับมาจากเวที
มาสเตอร์คี
มาสเตอร์คี
เวที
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 แจ้งเกิด
แจ้งเกิด
แจ้งเกิดนี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้องมีพื้นฐานหรือว่าความรักใจรักความใฝ่ฝันในเรื่องของการร้องเพลงมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วอย่างนั้นเนี่ยพอมีความรักมีความใฝ่ฝันด้านนี้แล้วมีการไปเรียนเพื่อฝึกฝนตัวเองกันยังไงบ้างหรือเปล่าเอ่ยในแต่ละคน
ค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็เอ่อมีการฝึกฝนร้องเพลงแล้วก็เต้นมาก่อนค่ะ
ครับแล้วเรียนเป็นจริงเป็นจังเลยป่ะครับผม
ใช่ค่ะเรียน
อ๋อเรียนอยู่ด้วยกันทุกๆคนเลย
ไม่
อ๋อไม่
หรือ
ไม่
ค่ะ
เปล่าเอ่ย
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่
ค่ะเพิ่งมาเจอกันตอนประกวด
เพิ่งมาเจอกันตอนประกวดแต่ก่อนหน้านั้นก็เรียนเรียนของแต่ละคนอยู่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ก็ตั้งแต่เด็กๆนะจริงๆแล้วฝึกฝนตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็จะทำให้เขาเรียกอะไรนะการออกเสียงใช่ไหมการเต้นอะไรของเราเนี่ยก็จะแบบมืออาชีพมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมครับอ่ะแล้วตอนที่มาเจอกันอ่าในตอนประกวดใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะค่ะ
ก็เหมือน
มาเจอกันได้ยังไงและตัดสินใจเข้าประกวดยังไงเอ่ยครับ
ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็สนุกมากค่ะ เพราะว่า
เหมือนจะเข้ากันได้
ใช่ค่ะ
อืมตอนประกวดต้องทำอะไรบ้างไหนลองเล่าให้พวกเราฟังหน่อย
ก็คือตอนประกวดก็แบบทุกคนจะมาออกันแล้วก็แบบชาลีก็จะมาออเชลมาออแบบมาออแล้วก็แบบเข้ารอบมาด้วยกันนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็แบบ
เจอกันแล้วก็คุยกัน
จะมีเป็นรอบใช่จะมีเป็นรอบแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรนะมีเป็นรอบแบบ
อืม มีเป็นเข้ารอบแต่ละรอบไป
ลูกทุ่งใช่ค่ะ
อ่าจนกระทั่งได้มาเป็นห้าคนนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วตอนที่มาเจอกันรู้ว่าเออได้มาเอ่อเจอเพื่อนเจอพี่ๆอ่าเห็นหน้ากันที่เนี่ยแหละที่เราจะได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็ตอนแรกนะคะ เราก็เข้ากันไม่ค่อยได้ค่ะ แต่หลังๆเราก็ปรับตัวเข้ากันได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
น่าจะเป็นเรื่องของอายุด้วยค่ะคือแบบห่างกันมากหนูกับเช
อ๋อ
ใช่
ลจัสมินกับเชลเนี้ยก็แบบปหกมสามมสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ห่างกันอยู่หลายปีเหมือนกัน
ห่างกันค่ะ
ใช่
ค่ะ
อ่าแล้วปรับตัวยังไงกันนะคะ
ก็เรา
ก็พยายามคุยกันในเรื่องที่เราไม่ไม่เข้าใจกันค่ะ
อืม
แล้วก็จะคุยจะปรับความเข้าใจกันจะเออเราเรามีความคิดที่แตกต่างกันนะ
อืม
เราควรจะเอาเข้ามารวมกันค่ะ
อ่า โอ้ดีจังเลย
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
คืออันนี้แสดงอันนี้ดีนะครับเพราะว่าเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมกันตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ามีใครแบบเป็นพี่ใหญ่คอยดูแล
พี่เฟย์
คนนี้ ค่ะ
ค่ะ
ดูแลอะไรบ้างคะ
ดูแลตัวเนี้ยค่ะ
ทุกเรื่องเลยเหรอดูแลคนนี้ทำไมอ่ะ
ก็จะเป็นคนที่ซนที่สุดในกลุ่มอะค่ะ
ซนที่สุดเลย
ค่ะคอยแบบแกล้งเพื่อนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วดัชเชลค่ะดัชเชล
จริงป่ะ ชอบชอบชอบแกล้งใครคะเชล
แกล้งทุกคนเลยค่ะ
ชอบทุกคนเลย
โดยเฉพาะพี่เอิญค่ะ
ทำไมอ่ะ ลิงบ้างชอบลิงด้าครับ
ใช่ค่ะเขาจะเป็นแบบใสๆแบบ baby baby แบบโลกสวยทุกอย่างสวยไปหมดเขาหนูก็แบบแกล้งเขาทุกเรื่องอะค่ะเพราะแบบ
โลกสวยค่ะ
เพราะว่าหน้าแกล้งอย่างนี้เหรอ
เขา ใช่ค่ะเพราะแบบเพราะเขาแกล้งแกล้งเขา
กลับไม่เคยทัน
แกล้งเขาแล้วรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ เขาตอบตอบเราไม่
ใช่ค่ะ
คือเขาโกรธไม่เป็นค่ะ
ตอบกลับเราไม่ทัน
เขาเกิดมาไม่เคยโกรธใครเลย
ไม่โกรธเขาจะร้องไห้
แล้วเดินเกิดมาไม่เคยโกรธใครเลยเหรอครับ
ไม่มีอะไรจะโกรธ
แต่บางทีเวลาเขาโกรธเขาก็จะแบบร้องไห้งอนนิดหน่อย
ถ้าโกรธคือร้องไห้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นะเอาก็เขาเรียกว่าเป็น character ความแตกต่างใช่ไหมครับของแต่ละคนแต่ว่าก็ได้มาอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็สนุกสนานเลยใช่ไหมเวลาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะสนุก
ค่ะ
ไม่มีเวลาเงียบเลยใช่ไหมครับ
ไม่เงียบเลยค่ะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าเงียบก็จะแบบดัชเชลก็จะโผล่ขึ้นมาอะไรอย่างนี้
นะ อะไรนะแล้ว
ค่ะ
ถ้าเงียบดัชเชลจะโผล่ขึ้นมา
เจอก็จะโผล่ขึ้นมาเพื่อให้ไม่มีงานไม่มีการเงียบเลยใน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะ
ส่วนใหญ่ที่เงียบเพราะว่ารัชเชลหลับอะไรอย่างนี้
อ่ะ ถ้าได้เงียบรอแล้วเชลหลับอย่างเดียวเดี๋ยวเงียบแน่นอนอ่ะแล้วเมื่อกี้บอกว่าพอมาเจอกันก็ต้องมีการฝึกฝนและเรียนเพิ่มเติมด้วย
ใช่
เรื่องอะไรบ้างครับที่เรียนเพิ่มเติม
ก็มีพวกเต้น
ร้อง
เต้นเต้น
ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต้นแล้วก็ร้อง
เต้นค่ะก็คือก่อนหน้านั้นก็ก็จะมีแบบเต้นบางทีก็เต้นไปเรียนเดี่ยวอย่างงี้ใช่ไหมคะพอได้มาเข้ากลุ่มปุ๊บเราก็ต้องมาเรียนด้วยกันนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าพื้นฐานมันไม่
ใช่ค่ะ
ไม่เท่ากัน
เท่ากัน
ไม่
ใช่
แต่ละคนต้องมาปรับให้เท่ากันทุกคน
เท่ากัน อ๋อ
ค่ะ
เรียนหนักไหมในช่วงที่ฝึกฝนเนี่ยครับผม
ก็
ก็หนักอยู่นะคะเพราะเราอยากให้มันออกมาเป๊ะอะค่ะ
หนักนะคะ
อืม
ใช่
อ่านะแล้วแบ่งกันยังไงเอ่ยอะครับเอ่อเรื่องของเรียนที่โรงเรียนด้วยแล้วก็ต้องมาแบ่งเวลาในการฝึกฝนแล้วก็เรียนร้องแล้วก็เต้นด้วยเนี่ยครับ
ค่ะก็คือตอนเช้าค่ะก็ไปเรียนปกติตอนเย็นก็จะมาซ้อมอะค่ะ
อืม ตอนเย็นก็จะมาซ้อม
ใช่ค่ะแล้วก็ขน
ค่ะแล้วแบบ ขนกันบ้านมาท
ขนกันมาทำค่ะแล้วก็มาช่วยกันติวค่ะ
มีการของการบ้านมาทำด้วย พี่ๆคอยสอนไหม
ำค่ะค่ะ
อ่าทำให้เลยอย่างนี้เหรอ
ไม่
เออนะก็เขาเรียกว่าได้ประสบการณ์
ค่ะ
เพิ่มเติม
ใช่
มากกว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกันมีไปที่โรงเรียนแล้วกลับไปเล่าให้เพื่อนๆฟังบ้างไหมเอ้ยเนี่ยวันนี้ไปเจอไงทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
โอ้เพื่อนจะทักมาก่อนเลย
ก็
เพื่อนจะทัก
ค่ะแบบอุ้ย
เพื่อนเพื่อน
มาก่อนเลย
แม่มดแม่มด
ถามนะคะ
อ่าเพื่อนถาม
เพื่อนชอบถามอะค่ะว่าแบบเนี่ยทำยังไงแบบไปเป็นไงบ้างสนุกหรือเปล่าเราก็
อ่า
แบบเราก็บอกว่าสนุกเพราะว่าอยู่ด้วยกันคือแบบเราสนิทกันแล้วเราก็
อืม
รู้สึกสนุกอะค่ะเราก็มีความสุขด้วยเพราะว่า แบบเรามากรุ๊ปเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกแบบดีใจที่ได้เจอพี่เฟรมพี่จัสมินเจอพี่เอิญเจอชาลีอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีค่ะ
อืม ครับ นะก็เอาเนี่ยสิ่งต่างๆนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยใช่ไหมครับโอเคอ่ะทีนี้มาที่ชื่อของกลุ่มเราบ้างดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
Twinnies ไนน์ตี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หมายความว่าอย่างไรแล้วคืออะไรครับผม
ก็คือทวินนี่นี่คือพวกเราเป็นแบบว่าเด็กรุ่น preteen นะคะแบบอยู่แบบช่วงกลางๆ
อืม
ไม่ใช่เด็กไม่ใช่วัยรุ่น
นะ Pre-teen คือก่อนวัยรุ่น
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็คือแล้วก็เอาเพลงในยุค เก้าสิบ นะคะ กลับมาร้องใหม่ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งซิงเกิลแรกเราเปิดเป็นเพลงแม่มดค่ะ
นั่นเองก็คือในยุค เก้าสิบ เลยนะครับเพลงแม่มดแน่นอนนะครับหลายๆคนจำได้นั่นก็คือเพลงของ
พี่แสงระวีค่ะ
แสงระวีค่ะ
เรียกพี่เหรอครับ <laughs> พี่แสงระวีใช่ไหมเคยฟังเอานี้ถามจริงเคยฟังเวอร์ชันเก่าไหมครับ
เคยค่ะ
เคยค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็
ก็ชอบค่ะสนุก
ก็จังหวะสนุกสนานค่ะ
น่า
ค่ะ
สนุกเนาะ
รักค่ะ
ออกเซ็กซี่เล็กๆค่ะ
ใช่
เซ็กซี่เล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วพอนำมาทำใหม่
ค่ะ
ในแบบฉบับของเราใช่ไหมครับเชื่อแน่นอนว่าก็ต้องมีทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่หรือคน รุ่นก่อนนู้นน่ะซึ่งพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกรุ่นก่อนนู้นน่ะเขา <laughs> มีการไปถามพูดคุยยังไงบ้างไหมเออว่าเพลงนี้นะโอ้แต่ก่อนนะเป็นอย่างนี้อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
คุณพ่อคุณแม่ชอบเพลงนี้มากค่ะแต่ก่อน
ชอบเพลงนี้มากใช่ไหม
คือแบบเปิดให้ฟังตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
แม่แม่แดนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แม่แดนด้วยใช่ไหมอ่านะก็เป็นเพลงที่ดังมากๆจริงๆนะครับเริ่มต้นทำกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม
ตั้งแต่ต้น
ประมาณต้น
ก็ต้นปี
ปี
ปีค่ะ
อะค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมครับทำยังไงกันบ้างขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง
ใช่
ก็
ก็
หลังจากที่พวกเราประกวดเสร็จอะค่ะ
อืม
พี่เขาก็จะแบบบอกว่า เอ๊ะ โทรมามีประมาณเดือนนึงที่เขาโทรมาว่า
มีเพลง
อิงมาก็มีโปรเจกต์ให้ทำนะก็แบบมาพอเสร็จแล้วก็นัดซ้อมเลยเอ้ยนัดนัดอัดเพลงค่ะนัดเพลงก่อน
ครับ อืม นัดอัดเพลงเลย
แล้วก็เลือกว่าใครเหมาะกับท่อนไหน
ซ้อมกัน ท่อนไหนมากที่สุด
อ๋อเออเนี่ยมีการแบ่งกันยังไงอะไรยังไงล่ะ
ก็คือตอนแรกเราก็ต้องร้องทั้งเพลงก่อนเลยค่ะเสร็จแล้วเขาก็จะแบ่งท่อนไหนใครร้องดีที่สุด
อ๋อ ฟังแล้วตรงไหนคนไหนเหมาะอะไรยังไง
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอืมแล้วตอนพอไปถึงณเวลาที่เข้าห้องอัดจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างยากง่ายแค่ไหนครับ
ตื่นเต้น
รู้สึก
ตื่นเต้นเนาะ
รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่า
เพราะว่าไม่ทะไม่เคยทำมา
ไม่เคยมาก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็คิดว่า
ก่อน
อืม
เพลงจะออกมายังไงอะค่ะพอเราได้ฟังปุ๊บก็รู้สึกดีมากค่ะ
คือใจมันไปแล้วอยากฟังแบบเต็มๆใช่ไหมครับเออเพลงของเราจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ เพราะว่า แรกๆก็ยังอัดไม่เสร็จอะค่ะก็ฟังกันแบบตื่นเต้นกันมากทุกคนแล้วก็พอฟังไปปุ๊บก็เฮ้ยเนี่ยเพลงสุดยอดแบบ
ครับ อืม ชอบมาก
ใช่ค่ะ
ออกออกมาเป๊ะเปิดมาโอ้โหอลัง
ใช่ค่ะเปิดมาแบบเฮ้ยมีเสียงสวดมนต์มี
<laughs>
แรกๆก็แรกๆก่อนตอนที่ไปอัดอะค่ะ
อืม
ก็เราก็งงว่าพี่เขาแบบให้แบบเราลองแรปทำไมแล้วเขาก็จะเอาไป
อ่าฮะ
reverse อะค่ะ
ครับ
ให้แบบยังไงอะให้มันแบบย้อนกลับอะค่ะเป็น
ย้อนกลับไป
ให้ใครเสียงสวดมนต์
เสียงแบบ สวดมนต์ใช่ค่ะ
อืม
ก็ฟังปุ๊บอื้อหือสุดยอด
ชอบเลยตอนแรกไม่รู้ว่าให้ทำอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่ออะไรนะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วแล้วแล้วพอได้เพลงเสร็จเรียบร้อยออกมาเอาไปให้ใครฟังบ้าง
ฟังกันเองก่อน
เพื่อนค่ะ
ฟัง
ฟังกันเอง
ฟัง
เองก่อน
ก่อนแล้วก็
กันเองก่อนเลยค่ะ
ชอบเลยเพื่อนเพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน
รอเปิดตัว
เพื่อนๆก็เฮ้ยเนี่ยแกแบบเพลงนี้สุดยอดอะ
อื
เพลงนี้ปากเขียวน่ารักมากเลย
ปากดำแบบปากดำอ่ะชอบอ่ะปากเขียว
อ่า feedback จากเพื่อนๆโอเคเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ามีท่าเต้นด้วยเพลงนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีค่ะ
ซ้อมกันนานไหมครับ
ก็
ก็
ประมาณสอง
เราก็ซ้อมกันมาเรื่อยๆค่ะตั้งแต่เริ่ม
อืมคือฝึกซ้อมเต้นกันมาอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็ท่าประจำตัวเราก็จะเป็นท่าไล่มนต์
ไล่มนต์ค่ะ
อ่าอะไรหมดแม่มด
ค่ะ
นั่นเองเคยเคยไปดู เอ็ม วี เอ็ม วี แม่มดอันเก่าไหมครับ
เคยค่ะ
ได้ดูด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหนี่เป็นไงครับ
ก็โอเคอะค่ะแต่ว่า
สนุกนะอ้าวล่ะทีนี้พอมาถึงการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอต้องทำอะไรกันบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ถ่ายทำตั้งแต่เช้ายันกลาง
ค่ะ
อืม
คืนเลยค่ะ
คนนี้กินทั้งวันค่ะ
ใช่แล้ว
ใช่ เราก็เริ่มมาก็มาตั้งแต่หกโมงเช้าอะค่ะก็เลิกเย็นเลยค่ะเลิกประมาณสี่
ครับ อืม
ดึกประมาณเที่ยงเกือบเที่ยงคืนนะคะ
ดึกดึกดึกเลยค่ะเกือบเที่ยงคืน
เกือบเที่ยงคืนเลย
ค่ะ
ใช่
เต้นกันตลอดเลยครับหรือว่าไงเอ่ย
จักรยานล้มด้วยอะค่ะ
มีคือเรา
จักรยาน
ทำอะไรยังไงกันบ้าง
จะเป็น ก็มีจะมีฉากแรกก็คือจะเป็นฉากบ้านนะคะจะมีตอนกลางคืนกับตอนกลางวัน
อืม
เราก็โผล่มาแบบนู่นนี่นั่นแล้วก็
จากมุมโน้นจากมุมนี้
ใช่ค่ะก็จะมีแบบหลายฉากเลยก็จะมีฉากปั่นจักรยานคนนี้ก็
ล้ม
ล้ม
ปั่น
ล้ม
แรกๆก็ปั่นอุ้ยสนุกมาก
ฟัน
ลื่นตึก
มันลื่น
มันมีตรงที่ลื่นๆนะคะเขาก็ลื่นไปแต่ว่าแรกๆทุกคนนึกว่าเขาจะ
เออ
เป็นอะไร
แบบเป็นอะไรหรือเปล่าทุกคนมายิ้ม
เป็นอะไรหรือเปล่า เออ
ไม่เป็นไร
นะเด็กๆมันก็ต้องเขาเรียกว่ามีแบบนี้บ้างใช่ไหมครับทุกวันนี้นะครับผมขาแพลงนะเดินไม่สะดวกแล้วใช่ไหมก็เป็นภาพบรรยากาศอ่าเขาเรียกว่าเป็นบรรยากาศความสนุกสนานในกองถ่ายใช่ไหมครับพอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ็ม วี ออกมาตัดเสร็จเรียบร้อยโอ้โหได้ดูแล้วเป็นไงครับ
ก็
ตอนแรกตื่นเต้นมากค่ะ
สนุกอะค่ะเพราะว่ามันจะมีแบบรูปของหนูที่แบบตลกตลกแบบจะเป็นแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
ตลกตลกนะ
แบบแต่ว่ามันจะออกมาช็อตแบบตอนตอนจะจบอะค่ะมันก็จะมีแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันก็จะมีแบบช็อตแบบตลกตลก
เอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าตลกแค่ไหน
ค่ะ
สำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับแม่มดจากน้องๆ Tweenie Nineties นั่นเองแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้ายังไม่ไปไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าน่ารักสดใสขนาดนี้เดี๋ยวจะมาโชว์ให้พวกเราได้ฟังกันด้วยนะครับกับเพลงแม่มดนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ยังส่งมาได้อยู่นะครับคุณผู้ชมครับถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับคุณได้เป็นแม่มดอ่าได้ได้เป็นแม่มดสักหนึ่งวันเนี่ยจะเสกอะไรดี สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ส่งมาแล้วกันนะครับผมอ้าวตอนนี้ไปชมเลยครับแม่มด Tweenie Nineties ครับ
ถ้าหากฉันมีเวทมนต์เป็นแม่มดไม่ฤทธิ์เป็นในนิยายจะเสกเธอให้สนใจให้เธอยอมเอาใจทั้งใจ ให้ฉัน ถ้าหากเธอ ยังดื้อดึง จนขัดขืนฉันคงต้องใช้กำลัง จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อยหากยอมเป็นคู่ใจเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันปล่อยแปลให้ทุกคืนจะเกาคางให้ทุกวันอย่าห่วงในตัวฉันจะดูแลเธอเอง ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยาย จะเสกเธอ ให้สนใจ ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจให้ฉัน ถ้าหากเธอ ยังดื้อดึงอ่ะ ฉันขัดขืนฉันคงต้องใช้กำลังอ่ะ จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อยหากยอมเป็นคู่ใจเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันปล่อยแปลให้ทุกคืนจะเกาคางให้ทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง หากยอมเป็นเข้าใจเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันไกวแปลให้ทุกคืนจะเกาคางให้ทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง หากยอมเป็นคู่ใจเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันปล่อยแปลให้ทุกคืนจะเกาคางให้ทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเองหากยอมเป็นคู่ใจเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันปล่อยแปลให้ทุกคืนจะเกาคางให้ทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง
เย้ แม่มดทั้งห้า
ขอบคุณค่ะ
Tweenie Nineties นั่นเองนะครับ โอ้น่ารักสดใสเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยนะ โอเคถ้างั้นเอาถอยดีกว่าสักเพลงหนึ่งแล้วกัน <laughs> นะอ่ะนี่คือเพลงแม่มดนั่นเองนะครับผมซึ่งมีมิวสิกวิดีโอ ออกมาแล้วก็ได้ดูกันไปแล้วแต่จริงๆมีอีกหนึ่งเพลงด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือเพลง
ถอยดีกว่า
ถอยดีกว่าค่ะ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการทำงานในเพลงนี้ไปถึงไหนยังไงกันบ้างแล้ว
ค่ะ ก็คือใช่ค่ะมันจะยากขึ้นแล้ว
ก็จะยากขึ้นค่ะ
อืม
ก็จะแหวกแนวกับแม่มดก็คือเท่ขึ้นค่ะ
อ่าจะมี เอ็ม วี ให้พวกเราได้ดูอะไรยังไงกันไหม
ก็ต้องติดตามดูเร็วๆ
เร็วๆ
อ
นี้ค่ะ
นี้ค่ะ
่าติดตามดูเร็วๆนี้มาเมื่อไหร่อะไรยังไงเราคงได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าสุดท้ายนะครับให้น้องๆได้ฝากนี่นิดนึงสุดท้ายสำหรับผลงานของพวกเรานะฮะกับ Twinnie ไนน์ตี้ส์ ครับผม
ค่ะ ก็ขอฝากให้ทุกคนติดตาม Tweenie ไนน์ตี้ส์ นะคะ ได้ที่ facebook dot com slash em entertainment thailand นะคะแล้วก็
อืม
YouTube Channel em Entertainment ที เอช ค่ะ
ครับอ่าดาวน์โหลดกันอะไรยังไงได้บ้างเอ่ย
ค่ะ ก็สามารถดูลิงก์ดาวน์โหลดใน YouTube ของเราได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดฟรีนะคะ
อ่าดาวน์โหลดฟรีนะเพื่อเป็นการให้กำลังใจนี่แล้วก็ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับผมได้หมดเลยนะฮะโอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับน้องๆทุกๆคนเลยทีเดียวที่มาสร้างสีสันและความมีชีวิตชีวาให้กับรายการ I AM SIAM ของเราในวันนี้นะครับผมกับเพลงแม่มดนั่นเองนะฮะและเดี๋ยวยังไงเราติดตามสำหรับ เอ็ม วี ตัวต่อไปด้วยสำหรับถอยดีกว่านั่นเองขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับผม เอส เอ็ม เอส ยังส่งมาได้อยู่นะจ๊ะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้เพื่อชิงของรางวัลนะครับนาฬิกาจาก Timex ในวันศุกร์นี้นะครับถ้าหากคุณได้เป็นแม่มดหนึ่งวันคุณจะเสกอะไร สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ส่งมาเลย แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันในช่วงสุดท้ายกับ I AM SIAM ครับขอบคุณ Twinnie ไนน์ตี้ส์ คร
ขอับคุณค่ะ
บ
ไปไปทุกคืนจะเฝ้าทำทุกวันอย่าห่วงในตัวฉันจะดูแลเธอเอง